วาลี
อีเวนไม่ใช่ลิง
คนคนที่แขกอะไรมึงขี่ม้า ดี เดี๋ยวเลย
เฮ้ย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 
ไอ้เวน
มาแล้วมาเฮ้ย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  พุ่งเหลาครับพุ่งเหลาเฮ้ยไอ้เติ้ลสะดุดล้มโอ้โห ไปครับไปมัสวินมัสวินยังไง ยังไงหนีหนีเฮ้ย เย้
โอ้ลงแรงด้วย ลงแรงด้วย
แผลนี้เอนเตอร์ทีนจ่ายห้าร้อยครับ
เหมือนมึงเข้าใจซบเนาะ
แม่ ชาตินี้ฉันคงไม่รอด แม่มีสักสี่พันไหม
โอ้ยเวน โจรชัดๆเลยมึงเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
กูรู้แล้ว
โอ้โห เดี๋ยว
ไวเหมือนเดิม
ของเขา
ไวเหมือนเดิม
แย่แล้ว
ขี้ขโมย
ขอโทษจ้ะ โอกาสหน้าไม่ทำแล้ว
ติดไม้ติดมือตลอด
ขี่เองที่ใครขี่ได้
มาดิดิ
เป็นไรชอบสกัดแข้งสกัดขากูสกัดดาวรุ่ง
ไม่เอาแล้วเนี่ยพี่
อุ้ย
เป็นไร
เลือดเลยดิ
โถ่ไอ้บัดซบ โอ้
ตบกูทำไมเนี่ยไอ้ขวัญ
ทำน้องถลอกปอกเปิกหมดเลยเนี่ย
ตบฉันได้ไหม
ทำไม
คืนนี้อดค่าตัว
เอ๊ะแต่มันไม่ได้เป็นคนจ่ายเรานี่
พี่แผลถอกหมดเลย
โอ้ย เดี๋ยวพี่จะเป่าโศกให้
บ้าพระองค์ขี่เลยไม่ใช่ค่ะ และแล้วองค์ มัสวินจึงขี่ม้าโดยมียี่หวา นั่งทอนซ้อนท้าย องค์มัสวินจึงยกล้อ เอาแล้ว วิ่งไม่โดนโว้ ว้า วิ่ง โอ้ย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  เอาจะจะจะโอ้ยโดนโดน แม่งตั้งใจแทง
ไอ้หนู ไอ้หนู
งานหน้าเดี๋ยว
ไอ้หนูไอ้หัวขวด
มึงรู้เปล่ามึงเล่นอย่างเงี้ยมีคนมาสมัครลิเกเราเพิ่มนะ
ทำไม
มันไม่ขอเป็นตัวเลยมันขอเป็นตัวเดียว
ไอ้ตัวไหน
มันขอเป็นตัวทวน
จริงเหรอ
จริงมันขอเป็นตัวเนี้ยเนี่ย
บอกเขาเลยว่าเต็มแล้ว
ฮะ
พี่มีเติ้ลเป็นทวนอยู่แล้ว
ของผมลูกธนู
โอ้ไม่ใหญ่แต่แหลม
เดี๋ยวผมดึงเองแม่ เดี๋ยวช่วยดึง
ช่วยพี่ด้วย
โอ้
โอ้คือคือน้องเอาโปเตโต้สิอุ้ย
โอ้ย
สิอุ้ยอ๋อไอ้เติ้ลเรียกขวัญเรียกชื่อขวัญ
โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเจ็บหัว
กูคิดว่าเมียลำร่วง
ไม่ลมหาอะไรไม่ลมโกรธนะดิ เดี๋ยวก็ดึงเอง
ไม่น่าเป่าแผลให้เลยช่วยพี่ด้วยเติ้ลโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้แม่เจ้าโอ้เติ้ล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 ไม่ไม่อย่าทำพี่ไม่
อะไรมันแน่นขนาดนั้น ฮะ
พี่ขอโทษเมื่อกี้น้องสาวพี่มันเผลออ้าปากอะชิ
จริงเหรอเอาแมสใส่ให้น้องสาวด้วยเดี๋ยวฝุ่นเข้าปาก จริง
ช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วย มีแค่รู้
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
หับหับ
หับอะไรอะ
หับเมนอี กูเชื่อมึงนะ
มุกจะมอสครับมอสไม่มา
กูเชื่อนะ
เชื่อยัง กูเล่นกันเชื่อยัง
เออมันหลายคืนไง
เออ
มันมันที่มันเหนื่อยไงมันมัน
ไม่ใช่มึงใส่ชุดอื่นมึงใส่ชุดเนี้ย
มีหลายชุดอยู่สลับกันใส่แต่มันก็ยังหับอยู่อะ
เออ
มึงก็ไปหาว่าเดี๋ยวลูกมันเชื่อจริงๆไม่ใช่ดอก
ก็มึงเหม็นจริงๆหับ
คนโคราชไม่หับหรอก ไม่หับหรอก
อืม
ว่า
หับไม่มีกินทุกคนแหละหับจริงเฮ้ย เป็นไรอะหับหับหับ
อีพวกชั่ว มึงนี่
พรุ่งนี้มึงไปร้านซักรีดเลยนะ
ไว้ใจใครไม่ได้เลย
องค์นั้น
ไป
ยี่หวาไม่ลดแล้วครับต้องการไปกับมัสวินด้วย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอ้อนแน่กระโดดครับ ดูครับดูกระโดดเฮ้ย
ไม่ยอมหรอก
เฮ้ย
ยังไงกูก็จะกอดมึงให้ได้
เอางี้กันเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเราตกลงปรงใจเราเลิกเล่นลิเกด้วยกันเลย
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกัน
จริงเหรอ
ถ้าเกิดเลิกเล่นลิเกแล้วฉันจะไม่ทำอะไร
เอ้าแล้ว
แกก็ไม่ต้องทำอะไร
ว้าว
และดูซิเราจะแดกอะไร
อุ้ยบ้า
กูสัญญาเลยถ้าเกิดกูได้มึงเป็นเมียนะตอนเช้าหกโมงกูจะรีบปั่นจักรยานไปเลย
ไปซื้อกับข้าว
ไปซื้อเหล้าให้มึงแดกนะ
เอ้า นี่คุณเป็นคนขี้เมาขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง มึงเชื่อกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดเฮ้ยโอ้โห หมาดีดครับหมาเอลชิดดีดกระโหลกแล้วเฮ้ยเฮ้ยสะบัดแล้ว
เจอกูแล้วมั้ง
หมาไอ้ไอ้ไอ้กระโดดเข้าใส่เฮ้ยเออ
แม่งเอ้ยรอดรอดเฉย
โอ้โห
รอดเฉย
ยังรอดครับวันนี้ยังรอด
มึงอะไรนักหนาวะ
หมาเวียงตกม้าครับยี่หวาตกม้าไอ้เจ้าเห็นจังหวะ
ทีนี้เจอกูแล้วมั้ง
กระโดดเข้าใส่เฮ้ย
ไอ้ ยังรอดอีกแล้วอะไรวะ
โอ้แบบเยอะ
ยังรอดอยู่ครับยี่หวา
โอ้โห
เฮ้ย
แม่งมึงล้างเอา
เฮ้ยเอาแล้ว
ขาเนี่ยปวด
มันจะวีแล้วไอ้เจ้าเห็นกระโดดกระโดดกระโดดเข้าใส่เฮ้ยเออ
หายไปแล้วทุกคน
วันนี้มันเอาขาลงครับ มันไม่เอาหัวทิ่มครับ
โอ้โห แม่งเลยพอถือไม้กวาดแล้วกูอสมชัดๆ
มึงคิดว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์หรือไงเนาะ
แค่แค่นี้กูยังขี่ไม้กวาดได้เลย
โอ้ยมึงหาเอามึงละพากูวิ่งดู กูวิ่งจนอ้วกแตกหรอ มึงที่ไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยลิเกต้องขี่
อะไร
ลิเกมันต้องเล่นให้จริงจังมันต้องขี่
อู้
มันยังไม่จบเลย
หน่อย เออ
ว่าวันนี้กูนอนน้อยวะ
เป็นอะไรอ่ะ
กูอ้วกแตกเมื่อกี้นี่
ในมึงบอกมึงไหวไง
มึงละวิ่งเถอะกูเวียนหนาแล้ว
ฮะ
กูเวียนหนาแล้ว
เวียนหน้า
เวียนหนา
คือไง
คืออะไรเนี่ยมึงพูดให้รู้เรื่องนี้
อย่างเงี้ย
บ้านกูเนี่ยบ้านเองนี่เขาเรียกเวียนหนา
เวียนหน้าเงี้ยเหรอ
เออ
บ้านเองที่ไหนบ้านมึงไม่ใช่บ้านกู
เออ บ้านกูอยู่บ้านโป่งกัน
เอาก็บ้านเองนี่แหละบ้านเองเรียกเวียนหนา
บ้านเองอะไร เองอยู่นี่เนี่ยมึง
อันเนี้ยข้าอันเนี้ยเอง
เออ
ภาษาโคราชอลเวงนะครับ
บ้านมึงเขาเรียกเวียนหนา
บ้านมึงอะไร บ้านกูเรียกเวียนหัว
เออ
บ้านเองก็บ้านมึงไงขวัญ
อ้าว
มึงสลับกันแล้วเนี่ย
นี่มึง มึงอยากจะมีหนังตาไว้ประดับตาไหมนี่ฮะ
อ้าว ก็มึงพูดบ้านเองบ้านเองบ้านเองพูดกับกูเท่ากับว่าบ้านกู
เออ
เดี๋ยวมึงไม่ต้องทะเลาะกับกูเดี๋ยวมึงเจออีตัวนั่น มึงมึงเถียงมันอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ตบมึงนะกูให้มึงเรียกเลยอีขวัญ มึงไม่ต้องยิ้มยังไงมึงก็โดนมันนี่
อ่ะ ลิเกเล่นกับพวกมาขี่ม้าใช่ป่ะ
ขี่ม้า
น่าเกลียดอย่าเล่นลิเกมาตรฐานอายเขา
โอ้โหนี่อ้าว
อะไร
อ๋อขอโทษ
แม่งบ้าทั้งโรง
ผิดอัน
แม่ขยันส่งซะด้วย
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เติ้ล
พระเอกกู
ขยันส่งซะด้วย
อายเขาไหมเนี่ย
ขี่ม้า ขี่ม้าควงไม่กวาด
แม่
มึงนี่มันทะลึ่งจริงนะไอ้เติ้ล
ก็ส่งให้อะ
ไป
อย่าทำแบบนี้
โอเค
ไวหัวไวกันมากเลยฮะ
โอ้โห
เฮ้ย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  ตกมาแล้วครับยี่หวานี่ ไม่เหลือใครแล้วไม่มีใครอยู่แล้วไอ้เติ้ลเห็นจังหวะ
อย่าทำพี่ โอ้
ประกาศครับประกาศ
ย เดี๋ยว
แป๊บนึงประกาศก่อนดิ
ก่อน
ประกาศก่อนดิ
เล่นก่อน
เรียกก่อนไง
มันโดดทับป้าป้า
โอ้โห อ่าอีกทีอีกทีเฮ้ย
มาแล้วครับเดวิดเจียง นี่
นายประชุม
นี่ มึงจะไปสนใจอะไรเขานักหนา
เอาเผื่อเขาต้องกลับมงกลับบ้านแล้ว
ชาตินี้มึงล้มมึงล้มตบตีโบพี่นักแบบพวก
ฮะ
หาลืมเลย
ลืมเลยนะ
ได้เลย
อ่ะโอเค
เออ
มา
นี่คือชอลิ้วเฮียครับนี่มาแล้ว
โทษ โทษมันหลุดมือ อีนาง ขอโทษอีนาง มันหลุดมือ
มันมันไม่เจ็บไม่ปวดหรอกแต่มันทรมานนะ
มัน
มันเชิงจุกได้ไหน
ฮะ
มันเชิงจุก
จุก
จุกจุก
กด กด
โอ้ย ไอ้หัว
กด รางวัลรางวัลใครครับ ฮะสองคนสอง กลิ่นอะไรแปลกๆวะ
ลองเปลี่ยนไมค์ดูสิครับอ่า
เอออันนี้กลิ่นดี
เอาไมค์เดิมไหมไมค์ตัวเดิมครับไมค์ตัวเดิมจะดีกว่าครับ
ฮะ ไม่นี่เสียงดัง
ไมค์ตัวเดิมเสียงดังกว่า
หับหับ หับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตประกาศนะครับ นายประชุมเดี๋ยวพาไปในในป่ามันมีไอ้นี่มันมีมดเดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่
คือไม่เอา
ลุงไข่มด
โอ๊ยจริงเหรอ เปลี่ยนเป็นไข่มึงได้ไหม
ไม่เอา